นั่งผ่ออย่างยังมากิ๋นละต้น
ต้นกิ๋นเรียบร้อยแล้ว เรียบร้อยไปแล้วหนึ่งจาน
แล้วกิ๋นแล้วบ่รอ เปิ้นว่าถ้ากำ ถ้ากำบ่ถ้า
ก็อยากกิ๋นข้าวไง
ก็ฮู้แล้วอยากกิ๋นข้าวแล้วปี้บ่อยากอี้
ก็ปี้จ๋าเมา
ปี้ก็เป๋นคนเนาะ ปี้ก็อยากกิ๋นข้าว
ก็อย่าออกบ้านตี้ปะโถ แวะหั้นแวะนี่ แล้วหยังเหลือกับในบ้านหั้นน่ะ ฮะ
อู้นั่งอู้กับอีปี้
น่ะ ก็ขายเห็ดลมนะ
แล้วของปี้มาขาย
โอ้ ถ้าได้อู้ขาย
อู้กั๋น 5 นาที รถยังบ่ตันดับผมก่อน
คนอื่นเปิ้นบ่ตันนะ มันต้องฮู้สันหาย ฮู้มาอู้ ยังมาอู้เก่งแต๊เก่งว่า เหมือนน้อยๆ นี่ เขาเอาไก่น้อยจิกปากคือกะ
อุ้ย ว่าอันเหรอ
เออ อุ้ยว่าไก่น้อยจิกปาก
นี่ถ้าบ่เอาไก่น้อยจับปากมึงนี่มันบ่อู้แล้วเนี่ย
แต๊กะ
เอาล่ะ ลำนะ หาปลาลำ
จานแล้ว หาลำแต๊
ส้มตำลำซิ่งหาลำมาก หอม
มันก็ส้มมันน่ะผิวดีอะแหละ วิตามินซีอะ ป๊อบเลย ครบตุ๊บ แล้วก็อย่าง
บ่ตันแล้วก็ กิ๋นมะเขือส้มมาเดียวเฒ่าแล้ว ผิวบ่ดีแล้วก็
ตำส้มก็สั่ง ยำม่วงก็สั่งเนาะ
มะม่วงนี่น้องเปิ้นใจดี เปิ้นบอกว่า เอาซ่ามะม่วงมาหื้อว่ะ ก่ำลังได้ยินเนี่ย ซ่ามะม่วง
หน้านี่เนาะ ต้องกิ๋นเนี่ยกะตำส้มกะ <coughs> ส้มม่วงกะไอ้กะเนาะ
น้ำก็บ่ตั้ง น้ำมาเหรอ เอาน้ำมาเหรอ น้องน้ำขวดหนึ่งเนอะ น้ำแข็งตัวเย็นๆ ซ่ามะม่วง หอมผักชีฝรั่ง
บ่ต้องใส่เลยกะ ปกติผักชีฝรั่งก็ใส่ในยำใน
เออ ก่ำลังเกยได้ยินร้านเนี้ย ร้านไอ้เนี้ย อย่างวะ ส้มตำลำซิ่งเนี่ย
เป๋นสูตรเฉพาะ
ซ่ามะม่วงอีหว่า
กิ๋นซ่าบ่อยอะ นึกว่าซ่า ซ่าจีนนี่
แล้วข้าวนึ่งสักโง่นะ ต้องตั้งข้าวนึ่งสักโง่อะ
สองปกติอะ
โง่เดียวก็ปอกะ
ปี้อิ่ม ปี้โง่เดียวก็มอกท้องต้อง
โง่ก็ 20 บาทอะ
ก็เพิ่มเป๋นโลให้ 40
คนนี้เป๋นร้านอาหาร ไปขายเป๋นจานกะ วันนั้นยกมือเป๋นกล่องแล้ว วันนั้นปี้เขามากิ๋นตวยต๊อกแต๊กศาลาปู้นนะ อ๋อ ยกมือเป๋นกล่องปู้น ยกเอามือกล่องมา
แก๋งหน่อลำเนี่ย ตี้ปี้ว่านะ แก๋งหน่อลำนะ
ต๊อกแต๊กมันทอด
ไปค้นปี้จะเคลียร์หาอะหยัง เซาะอะหยังมันก็ตัก ตักมันก็หมด
ตักน้ำหามาหด บ่ได้เกลี่ย คนหื้อมันจุ่มน้ำหา เนี่ย ตังบนมันแห้งเหรอ
ก็หน่อยเคลียร์เซาะอย่างนั้น
บ่ได้เกลี่ย บ่ได้เซาะหยัง แล้วก็มีกับพริกกับฮากับมะเขือส้มเนี่ย คนนี่หื้อน้ำมัน หื้อมันคลุกกั๋นต้น นั่นแหละ
แล้วมันจวนประมูลกิ๋นเปิ้นนั่งพอหน้าหมับ มาหมับเอานะ กิ๋นคนเดียวหมับ หมับตึงพอหน้าไป ตึงพอหน้าไป แต่คนประมูลพร้อมหน้าหมับ มาหมับเอานะ
มันว่ามันลุต๊องมันกิ๋น มูลกิ๋นก่อ
เออ บักเข
ตั้งเจ๊าอยู่มาจวนเนี่ย จวนมาเดียว
เจ้าเหนียวมาจวน
ไปดีเสีย
กิ๋นเอา กิ๋นเอา ยังลุกกิ๋นไหนคือเบามา
ก็ใค่อยาก เปิ้นว่าใค่อยากต๋ำส้ม ไปร้านไหนก็บ่เปิงใจ๋
ก็มาโก เนาะ
เออ มีร้านในเจียงใหม่นะ ตี้ปี้เขาเปิงใจ๋ มันย้ายหนีไปหางดงปู้นละ
ร้านหยัง
มันขี้คร้านหันเนี่ย
ขอบคุณครับ
กูเจอมันอยู่สันก๋ำแปงฮะ
ขี้คร้านหันปี้สาวสองปัน
เจ้ามันอยู่สันก๋ำแปง
อ๋อ
อ้อ สลิด
ก็กำแก้วก็ต้องจนไง
มาล่าอย่างนี้เลย มาล่ามาทำยิ้มเลย กิ๋นข้าวบ่จวน เปิ้นว่ารอกำ รอกำเหรอ
กำปี้มาสามกำแล้ว อยู่ไหนสักกำ อยู่ไหนสักกำแล้วล่ะ
ฮะ
ต้นแชทหามเอาบ้านยังสักกำ เอาบ้านยังสักกำน่ะ สามกำ ไม่ใช่กำเดียวน่ะ
ไม่ว่ากำเดียว กำเดียว
น่ะ แต่ก่อนว่าต้นกำเดียว กำเดียวปี้สาวนะ กำเดียว กำเดียว เอาไปออกบ้าน
มันก๋านนักต้นหวยก๊าขาย มันต้องอู้กับคนนั้นปะคนนี้อยาก
ซ้ำอู้บ่ค่อยเก่งเนาะ
นี่เฮา
ปะขายเลยบ่ค่อยอู้ตะ
ปะแวะเอาหวยไปขายแล้วกี้หรอ ถูกหวย 09 แวะเอาไปขาย โทรมาถามน้องปานีแล้วเกี้ยน้อง ชัยปราการเปิ้นเอาหวยไปขายไหน ไปร้านทองครับปี้ เปิ้นซื้อ
แล้วหวย แวะร้านทอง แล้วหวยจะได้ไปขายร้านทอง หน้าร้านทองตรงนี้
หวยมันถูก เปิ้นรับซื้อหวยถูก รางวัล
อ๋อ ร้านทองนะ
มีไหนน้ำไม่ใช่ยะ แหมน้อย โอ้ ตำส้มลำด้านร้านเนี่ย จิน้ำ กว่าจะได้น้ำ เจ้าของร้านก็งาม
งาม
แต่น้ำบ่มีแห้ง โอ้ ลำ
ลำกี่ปิ๊กปี้
ใครอันรสนักแต่คอแห้งยาว
อันนั้นมันสูตรปี้แล้วชูรสนักอะ
อันนี้น้ำฮาเปิ้นลำเนี่ยนะ น้ำฮามันลำแต๊ แต่ปี้ว่าบางวันมันก็เก็มนะ น้ำฮามันนะ บ่ได้ว่าเก็มแล้วกัน นี่ฮาตำส้มก็ว่าฮาใส่แก๋งน้อง
ใส่เครื่องแกงได้